ประเด็นโลกสัปดาห์นี้ยังต้องติดตามวิกฤตผู้อพยพที่ EU ยังหาข้อสรุปตรงกันไม่ได้ แต่สำหรับเยอรมนีวิกฤตการณ์ครั้งนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นโอกาสทั้งสำหรับประเทศและผู้นำค่ะ ส่วนช่วงสารพันต่างแดน คุณสาวลักษณ์จากวิวัฒนากุลจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแก้ปัญหามลพิษจากเหมืองแร่ทองคำในนครโยฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้ค่ะ กว่า 400,000 คนคือจำนวนผู้อพยพที่เดินทางออกจากพื้นที่อันตรายในตะวันออกกลาง ข้ามท้องทะเลที่ไม่ปราณี หวังจะเข้าไปแสวงหาชีวิตใหม่ในยุโรปในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ค่ะ ซึ่งก็สูงกว่าปีที่แล้วอย่างมาก แล้วก็มีความเป็นไปได้ด้วยว่าปีนี้ อาจจะมีผู้อพยพเข้า EU มากถึง 800,000 คนหรือมากกว่านั้น ขณะที่ EU เองก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร ท่ามกลางเสียงเรียกร้องของนางอังเกลาเมเกลผู้นำหญิงของเยอรมนีที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการแก้ไขปัญหานี้ ให้ประเทศต่างๆใน EU จัดสรรโควต้ารับผู้อพยพ กระจายความรับผิดชอบด้านมนุษยธรรม ซึ่งการทำงานเชิงรุกของเธอก็ทำให้ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปจากตอนที่เธอเป็นหัวหอกในการแก้ไขวิกฤตหนี้สินกรีซที่ทำให้ประเทศลูกหนี้มองว่าเธอเป็นปีศาจร้ายแต่สำหรับวิกฤตผู้อพยพ เธอกำลังกลายเป็นนางฟ้าค่ะ ส่วนฮังการีตอนนี้ก็กลายเป็นคนใจร้ายในสายตาชาวโลกไปแล้วค่ะ
การปะทะระหว่างตำรวจปราบจลาจลฮังการีกับกลุ่มผู้อพยพที่เกิดขึ้นบริเวณพรมแดนระหว่างเซอร์เบียกับฮังการีหลังจากที่ฮังการีประกาศปิดพรมแดนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อพยพใช้ฮังการีเป็นเส้นทางผ่านเพื่อเดินทางไปขอลี้ภัยในประเทศอื่นของ EU กลายเป็นประเด็นที่ทำให้ฮังการีถูกตำหนิอย่างรุนแรงจากทั้งเลขาธิการสหประชาชาติ UNHCR รวมทั้งเซอร์เบียที่มีพรมแดนติดกันและอีกหลายประเทศที่อยู่ในกลุ่ม EU นี่เป็นสัญญาณความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆในยุโรปพอๆกับจำนวนของผู้อพยพที่ยังคงหลั่งไหลเข้ามาขณะที่ EU ยังไม่สามารถหาข้อสรุปในการแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะข้อเรียกร้องจากเยอรมนีที่ต้องการให้ประเทศในกลุ่ม EU เฉลี่ยโควต้ารับผู้อพยพ ข้อเสนอนี้ได้รับการตอบรับจากชาติแถบยุโรปตะวันตก แต่สำหรับชาติยุโรปตะวันออกที่เพิ่งเข้าเป็นสมาชิก EU ได้ไม่นานกลับไม่เห็นด้วยเพราะมองว่าประเทศของพวกเขาคงไม่มีศักยภาพเพียงพอรองรับผู้อพยพ นางอังเกลาเมเกลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีผลักดันอย่างหนักให้ EU ร่วมมือกันแก้ปัญหานี้ไม่ใช่ปล่อยให้เพียงเยอรมนีออสเตรียและสวีเดนเป็นประเทศปลายทางรับผู้อพยพจากเอเชียตะวันออกกลางและแอฟริกาเท่านั้น
Dieses Problem kann nur gesamteuropäisch gelöst werden. Es ist eine Verantwortung der gesamten Europäischen Union und deshalb haben wir uns dafür ausgesprochen, in der nächsten Woche einen
นอกจากนี้เมเคิลยังบอกด้วยว่า
Sonder-EU-Rat durchführen zu lassen.
EU ควรมีบทบาท เพิ่มขึ้นในการช่วยเหลือประเทศต้นทางไม่ว่าจะเป็นอิรักหรือว่าซีเรีย
Donald Tusk wird das prüfen.
เมเคิลเป็นผู้นำผลักดันในการแก้ไขปัญหาผู้อพยพตลอดระยะที่ผ่านมา ภายในช่วงเวลาเพียง 2 เดือน ภาพลักษณ์ของนายกรัฐมนตรีเยอรมนีเปลี่ยนจากคนไร้หัวใจในตอนที่เธอเป็นหัวหอกแก้ไขวิกฤตหนี้สินกรีซมาเป็นฮีโร่ของบรรดาผู้อพยพที่บากบั่นมาจนถึงยุโรป แต่จริงๆแล้วรูปแบบการทำงานของเธอไม่ได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย เมเคลยังคงใช้วิธีการที่ไม่เร่งรีบในตอนต้น จากนั้นก็มีการตัดสินใจที่แน่ชัดเด็ดเดี่ยวในการแก้ปัญหา นั่นคือต้องช่วยเหลือผู้อพยพตามกฎหมายระหว่างประเทศ ที่จริงแล้วในช่วงเริ่มต้นของวิกฤตผู้อพยพ เธอถูกวิพากษ์วิจารณ์ภายในประเทศเสียด้วยซ้ำว่าไม่ยอมแสดงท่าทีที่ชัดเจนในการจัดการกับวิกฤตครั้งนี้ ทว่าทันทีที่เธออ่านทิศทางของชาวเยอรมันออกว่าต้องการช่วยเหลือผู้อพยพ เธอก็ออกมารับมือกับปัญหาอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นั่นคือช่วยเหลือผู้อพยพเฉพาะหน้า แล้วจึงเพิ่มแรงกดดันให้ประเทศต่างๆ กระจายการรับโควต้าผู้อพยพ ความเป็นผู้นำของเมเคลไม่เพียงทำให้ภาพลักษณ์ของเธอดูดีเท่านั้น แต่ยังส่งภาพลักษณ์ของเยอรมนีกลายเป็นประเทศแห่งความหวังของการเริ่มต้นใหม่
Wir haben seitens des Bundes Angebote unterbreitet.
เมเคลยังบอกด้วยว่า หากรับมือด้วยความรอบคอบ
Der Bundesinnenminister Thomas de Maizière hat das gemacht,
วิกฤต ผู้อพยพ จะเป็นโอกาสครั้งใหม่ให้กับเยอรมนี
wie der Bund.
หากสามารถหลอมรวมกลุ่มผู้อพยพเข้ากับประชากรเยอรมนีที่มีแนวโน้มลดจำนวนลงเรื่อยๆ คนที่มาใหม่กลุ่มนี้จะเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศ ความคิดของเมเกลสอดคล้องกับความคิดของเยนส์ วีทมันผู้ว่าการธนาคารกลางแห่งเยอรมนีหรือบุนเดสแบงก์ เพราะขณะนี้เยอรมนีในฐานะประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในยุโรปแห่งนี้กำลังกระหายแรงงานอย่างหนักเพื่อให้ประเทศยังมีความมั่งคั่งต่อไปได้ แม้ตอนนี้เศรษฐกิจเยอรมนีกำลังไปได้สวย แต่ด้วยความที่ประเทศเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างรวดเร็วทำให้มีการคาดการณ์กันว่าเยอรมนีอาจขาดแคลนแรงงานถึง 1,800,000 คนภายในปี 2020 ขณะที่วิกฤตผู้อพยพครั้งนี้คาดว่าจะมีผู้อพยพเข้าไปในเยอรมนีมากถึง 800,000 คน มุมมองในแง่ดีไม่ได้จำกัดเฉพาะเยอรมนีเท่านั้น เพราะว่ายังมีนักวิเคราะห์ด้านเศรษฐกิจอีกหลายต่อหลายคนจากทั้งในฝรั่งเศสและเยอรมนีที่มองว่าวิกฤตการณ์ผู้อพยพครั้งเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2อาจกลายเป็นตัวช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจยุโรปทั้งภูมิภาค พวกเขาให้เหตุผลโดยอ้างอิงจากกลุ่มผู้อพยพในอดีตว่าคนกลุ่มนี้จะกลายเป็นแรงงานขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดภาวะชะลอตัวอย่างที่เป็นอยู่นี้ คนกลุ่มนี้จะเลือกทำงานในภาคอุตสาหกรรมที่แรงงานในประเทศเห็นว่าเป็นงานที่ไม่น่าพอใจอย่างเช่นงานในภาคบริการเป็นต้น นอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากการอพยพย้ายถิ่นของแรงงานตลอดช่วง 50 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าผลกระทบด้านงบประมาณของแต่ละประเทศที่รับผู้อพยพก็อยู่ในวงจำกัดแทบจะไม่เกินร้อยละ 0.5 ของงบประมาณแต่ละประเทศเลย แต่ก็อาจต้องใช้เวลาอีกสักระยะกว่าที่ผู้อพยพจะตั้งหลักได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าผู้อพยพจำนวนมากหนีความรุนแรงจากบ้านเกิดแบบไม่ทันตั้งตัว พวกเขาผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายและต้องการเวลาเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจก่อนจะเริ่มคิดถึงการดำรงชีวิต อาจต้องใช้เวลาอย่างน้อย 5-6 ปี กว่าที่ผู้อพยพจะมีทักษะแรงงานเทียบเท่ากับผู้อพยพชุดก่อนๆที่เข้ามาปักหลักจนได้เป็นผู้อาศัยในประเทศที่ขอพักพิง และราวๆ 15 ปี จึงจะมีทักษะเทียบเท่ากับแรงงานที่เกิดและโตในประเทศ ผู้อพยพไม่ได้มีเป้าหมายที่จะพึ่งพาสวัสดิการจากรัฐบาลของประเทศที่เข้าไปขอลี้ภัย เพราะว่าแรงขับที่ทำให้พวกเขาหนีตายออกนอกประเทศ ก็คืออนาคตที่ดีกว่า และชีวิตที่ดีกว่าสำหรับลูกหลาน พวกเขาต้องการทำงานเพื่อมีเงินส่งลูกหลานเรียน เพื่อยกระดับชีวิต ผู้อพยพกลุ่มที่ทยอยเดินทางมาถึงยุโรป ยังเป็นกลุ่มคนที่มีต้นทุนระดับหนึ่งอยู่แล้ว ยิ่งทำให้พวกเขาสามารถต่อยอดชีวิตได้ง่ายกว่าเดิม พวกเขาไม่ได้เป็นกลุ่มคนยากจนหรือว่าไร้ความรู้ แม้ว่าสภาพตอนที่เพิ่งขึ้นฝั่งอาจจะดูเป็นเช่นนั้น แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่าคนที่ยากจนไม่มีทางจะหาช่องทางหนีออกนอกประเทศที่สับสนวุ่นวายได้ ดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงเปรียบได้กับการลงทุนของประเทศใน EU หาใช่ภาระอย่างที่หลายคนคิดกัน